การเยียวยาฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติให้ผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากทั่วประเทศ ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มวงเงิน สองพัน ล้านบาทโดยมีผู้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ราย พิจารณาเยียวยาทางแพ่งและฟื้นฟูด้วยวิธีการอื่นกับผู้เสียหายที่ไม่เข้าตามหลักเกณฑ์ เช่นเดียวกับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบหก ราย งบประมาณกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท พร้อมจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ต้องหาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการชุมนุมทางการเมือง กรณีมีการควบคุมและคุมขัง รวมทั้งสิ้น ห้าร้อย ราย เป็นเงินกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท